สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Kerbal Space Program นะครับ ก็ต่อยอดจากคราวที่แล้วนะครับ เก็บค่าวิทยาศาสตร์ เราสามารถเปลี่ยน นักบินได้นะครับผมเพื่อ เราเป็นเปลี่ยนเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ เพื่อเก็บค่าวิทยาศาสตร์ได้เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ผมก็จะทำการต่อเติมจรวดเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อจะ เก็บค่าวิทยาศาสตร์เพิ่มนะครับผมชิ้นส่วนนี้คืออะไรคือ Science Junior นะครับผมในการที่เก็บข้อมูล วิทยาศาสตร์อีกอันนึงได้นะครับผม นี่เมื่อเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็จะ ไปกันนะครับผม คราวนี้แหละครับผมผมก็จะ ปล่อยจรวดนะครับหันไปทิศทางตะวันออกนะครับผมหรือไปหาน้ำพื้นที่น้ำทะเลนะครับผมเพื่อจะทำการเก็บวิทยาศาสตร์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็ ไม่รอช้านะครับผมการควบคุมอ่าก็จะปล่อยขึ้นไปนะครับผม การควบคุมจรวดนะครับ ก็เหมือนอ่าเหมือนเกมทั่วไปเลยคือปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับการในการควบคุมจรวดซึ่ง อ่าข้อควรที่เราต้องจดจำให้ได้ก็คืออะไรคืออ่าการควบคุมจรวดนะครับผมต้องอาศัย nav bar เป็นหลักนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจผิด มองพยายามมองตัวยานตลอดนะครับผมเราจะควบคุมผิดตลอดแน่ๆนะครับผมดังนั้นแนะนำมากๆเราควรดู nav bar ตลอดนะครับผมและก็เอาละครับผมกำลังดิ่งพระสุธาอีกรอบหนึ่ง ทำการ observe material bay นะครับผมและเราก็ได้ค่าวิทยาศาสตร์มาโอเคเราก็จะเก็บมาเหมือนเดิมแล้วก็ บางบางอันค่าวิทยาศาสตร์บางอันนะครับเราต้องเก็บซ้ำเพื่อให้ได้อ่าเรายังเก็บซ้ำได้อยู่เพื่อเก็บค่าวิทยาศาสตร์มานะครับผมเราก็เก็บซ้ำมาอีกหน่อยต่อนิดนึงละกันทางนี้ ปล่อยร่มชูชีพเรียบร้อยแล้วก็ทำการ crew report มี crew report มีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีอะไรเราก็โอเคไม่เป็นไร ปล่อยร่มชูชีพลงสู่พื้นนะครับผม โอเค อุ๊เราไปไม่ไกลเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า เราน้ำมันไม่พอแล้วก็อะไรควบคุมไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรสำหรับวิดีโออ่ายังไงก็เดี๋ยวนี่เก็บวิทยาศาสตร์มาก่อนละกัน โอเคเรากำลังลงสู่พื้นนะครับผมโอเคถึงพื้นเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเก็บ Mysterious School เพิ่มเติมอีกหนึ่งละกันโอเคเราได้วิทยาศาสตร์มาเพิ่มอีก นะครับผม เสร็จแล้วเราทำการ crew report มีอะไรเพิ่มไหมมีโอเคเราก็เก็บมา แล้วก็ทำการ อี วี เอ อี วี เอ เรามีอะไรเพิ่มอีกไหม อี วี เอ report ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วโอเคเราก็ไม่ต้องเก็บอะไรเราก็ กลับเข้ายานกันนะครับผมกด B เพื่อกลับเข้ายานกันนะครับ และแล้วเราก็ทำงาน recover vessel นะครับผมเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มา วิทยาศาสตร์ที่จากการที่เรามีนักบินเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ได้ ค่าวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า นักวิทยาศาสตร์ เขียนละเอียดเขียนรายงานได้ละเอียดมากกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้อะไรกลับมาเยอะแยะเลย แล้วก็รวมรวมทั้ง ประสบการณ์นะครับผมในการบินของเราตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกอันแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็นี่คือเพิ่มเติมในเรื่องของวิทยาศาสตร์ละกันแล้วก็การเปลี่ยนนักบินของเรานะครับผมเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อเราเปลี่ยนนักบินได้นะครับผมนักบินแต่ละนักบินก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับผม ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็จะช่วยในเรื่องของการเก็บค่าวิทยาศาสตร์ได้เยอะขึ้นนะครับผมสำหรับวิดีโอครั้งนี้นะครับก็ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านเดินทางและยานสีฟ้าโดยสวัสดิภาพครับสำหรับวิดีโอครั้งนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ